คุณจะต้องมีปัญญาเนี่ยนะกำกับ ให้รู้ว่า วิมุตติสุข เป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้จักสภาวะแล้ว คุณจะง่อนแง่นคลอนแคลน เพราะว่าเรากำลังอยู่ในโลก อยู่ในสังคมโลกที่เต็มไปด้วยคนที่รู้จักแต่กามสุข ไม่ใช่วิมุตติสุข ใช่ไหม เป้าหมายของสังคมมนุษย์ตอนนี้เนี่ย เขาไขว่คว้าหากามสุข ซึ่งไม่พ้นจากเรื่องของการหาเงิน เกียรติยศชื่อเสียงและอำนาจ ฉะนั้นใครที่มีเงินเยอะๆ เขาก็คิดว่าเขามีความสุขแล้ว แต่นั่นคือกามสุข กามสุขเป็นคุกเล็กของชีวิต คุกเล็กของชีวิตก็จะนำไปสู่คุกใหญ่ นะคะ ฉะนั้นคำว่ากามสุขเนี่ยจึงมีมีคนที่เขาสำลักกามสุขเนี่ยได้ อันนี้คนหมู่ใหญ่ เป้าหมายเขาตรงนี้ แต่พวกเราในที่นี้เนี่ยเป็นเพียงกลุ่มน้อย คนกลุ่มน้อยมาก ที่มีบุญบารมีเพียงพอที่มารู้จักกับ สภาวะวิมุตติสุข โดยการ ฝึกฝนสติปัฏฐานสี่วิปัสสนา หรือพาตัวใจกลับบ้าน นะคะ ฉะนั้นเมื่อคุณรู้จักกับวิมุตติสุขเนี่ยในขณะที่กำลังภาวนานี้แล้ว คุณจะต้องพยายามทำความรู้จัก โดยดูสภาวะข้างในนี่แหละ แล้วก็สามารถที่จะ ตกลงกับตัวเองได้ว่า ความสุขชนิดนี้ คือ ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ยิ่งใหญ่ ตามที่พระพุทธเจ้าได้พูดถึง ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุขใดยิ่งกว่าความสงบ นั้นไม่มีอีกแล้ว ความสงบอันนั้นท่านหมายถึงวิมุตติสุข ที่ท่านกำลังเข้าถึงอยู่นะคะ ขณะนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องสำรวจสภาวะนั้นๆ สภาวะนี้อีกเช่นกัน ที่พระเจ้าบอกว่ามันคือนิพพานเนี่ยนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานตรงนี้ก็คือวิมุตติสุขนั่นเอง เป็นสุขอย่างยิ่ง นะคะคำพูดเนี่ยสองประโยคตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องสามารถนำมาประสาน นำมาประสานกับสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ นะคะคุณจะต้องสำรวจสภาวะข้างใน จนสามารถเนี่ยนะ ตอบกับตัวเองได้แล้วว่า อืมใช่ เนี่ยข้างในของฉันตอนนี้ไม่มีเจอรี่มันโล่งโปร่งเบาสบาย นะแม้มีความคิดแม้มีเจอรี่เข้ามาบ้างมันก็ไม่ได้เข้ามาจิกเข้ามาข่วนมากระทืบเรา ใช่ไหมแม้ปัญหาของฉันยังอยู่ เงินก็ยังไม่ได้มีมากขึ้น นะมะเร็งก็ยังเป็นอยู่ แต่ พอมาอยู่กับฐานของสติเช่นนี้แล้ว พอ สามารถกลับมาอยู่กับบ้านของใจเช่นนี้แล้ว มันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าข้างในของเราปัญหาตกไปหมด ทั้งๆที่ปัญหาข้างนอกยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่ข้างในเนี่ยนะมันตกไปหมดละ มันสบาย ใช่ไหม ฉะนั้นคุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้นะคะว่าวิมุตติสุขตรงนี้เนี่ย คือสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิตของคุณ ที่จริงพระพุทธเจ้าบอกเราไว้แล้ววิมุตติสุขตรงนี้คือนิพพานคือเป้าหมายชีวิต ใช่ไหมตามโครงสร้างของชีวิตที่ดิฉันให้คุณดูแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ นะคะ ฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องภาวนาคือนั่งภาวนาอย่างเงี้ย จนกระทั่งเกิดปัญญาจนกระทั่งสามารถ รับประกันกับตัวเองได้ confirm กับตัวเองได้ นะคะว่าใช่เห็นด้วยกับพระพุทธเจ้าว่า วิมุตติสุขอันนี้เนี่ยสุดยอดที่สุดของชีวิต อย่างอื่นไม่สำคัญละอย่างอื่นไม่ดีเท่านี้ ไม่มีอะไรดีเท่านี้อีกแล้ว ตรงนี้เท่านั้นนะคะ คุณต้องเกิดปัญญากับตัวเอง เช่นนี้คุณจึงจะสามารถอยู่รอดในสังคมนี้ได้ ดิฉันพยายามเนี่ยนะพูดทุกสิ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยนะสามารถอยู่รอด ในสังคมของทุกวันนี้ที่กำลังเจ็บป่วย และเสียสมดุลอย่างรุนแรง เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยนะไม่สามารถที่จะ confirm กับตัวเอง ไม่สามารถขีดเส้นใต้กากบาทกับตัวเองยอมรับว่าใช่วิมุตติสุขดีที่สุดจริง พอคุณออกไปสู่สังคมของโลกแล้วคุณจะงอนแง่นคลอนแคลน คุณจะหวั่นไหว พอคุณเนี่ย พอคนอื่นเนี่ยนะมองคุณในลักษณะที่เพี้ยนทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้าน นะคะแล้วก็อาจจะมีการวิจารณ์พอรู้ว่าคุณเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ Supawan ก็อาจจะวิจารณ์อาจารย์ของคุณนะคะว่าโอ้ไปฟังผู้หญิงคนนั้นได้ยังไงเขาไม่ได้เป็นพระเป็นชีซะหน่อยเป็นแม่บ้านนะมีลูกมีผัวแต่งงานกับฝรั่งด้วยจะไปรู้อะไรมากกว่าพระ ใช่ไหม แล้วไอ้นู่นไอ้นี่อาจจะมีเรื่องนินทาอะไรแต่อะไรจนกระทั่ง นะคะคุณอาจจะเสียดุลได้ เสียดุลได้ จึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งนะคะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันบอกคุณเนี่ย ดิฉันพยายามบอกให้คุณเชื่อตัวเอง ให้คุณเนี่ยนะจะต้องเชื่อ สภาวะเชื่อประสบการณ์ของตัวเอง ตรงนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์อย่างยิ่ง ดิฉันทำหน้าที่เป็นเพียง messenger เท่านั้น เป็นเพียงผู้ถ่ายทอดความรู้ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ดิฉันไม่ได้ทำแทนคุณ นะคะเพียงทำหน้าที่เท่านั้นแต่เมื่อคุณเอาไปปฏิบัติแล้วสภาวะ นะคะของความสงบสุขวิมุตติสุขนิพพานสัจธรรมพวกนี้เกิดกับตัวคุณ คุณจะต้องมีความมั่นใจที่จะ confirm ให้กับตัวเองว่าใช่ ถ้าฉันใส่อย่างนี้ลงไปใส่เหตุเช่นนี้ลงไปฉันได้ผลออกมาอย่างนี้ทุกครั้ง เป็นวิทยาศาสตร์ถ้าฉันเนี่ยนะเอาสติปักที่ฐานพาตัวใจกลับบ้านได้ฉันเจอวิมุตติสุขทุกครั้ง นะคะ ถ้าฉันทำอย่างนี้แล้วเนี่ย ฉันรู้สึกดีขึ้นทุกครั้งคุณจะต้องเชื่อตัวเอง คุณจะต้องเชื่อตัวเองนะคะเชื่อในประสบการณ์ของตัวเองเชื่อในสภาวะของตัวเองที่บอกว่ามันรู้สึกดีจริงๆทุกข์ของฉันมันน้อยลงจริงๆความกลุ้มใจความเครียดมันน้อยจริงๆคุณจะต้องเชื่อในประสบการณ์ของตัวเอง ถ้าคุณมีความเชื่อในประสบการณ์ของตัวเองที่มันดีๆเช่นนี้แล้ว ความแข็งแกร่งจะเกิดขึ้น พลังของคุณจะเกิดขึ้นจากภายในนะคะ ฉะนั้นในอนาคตเนี่ย นะคะอาจารย์ Supawan Green คนนี้อาจจะถูกทำลายย่อยยับไปก็ได้ นะคะซึ่งทำได้ มันไม่ยากหรอกที่จะทำลายเนี่ยนะคนคนหนึ่งใช่ไหมปล่อยข่าวอะไรต่ออะไรก็ว่าไปจริงหรือไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งแหละใช่ไหมจนกระทั่งเนี่ยนะหมดหมดภาพพจน์นะภาพพจน์ที่ดีๆเสียหายหมด แต่ แต่ถ้าคุณนะคะ ถ้าคุณเนี่ยนะสามารถเชื่อตัวเองได้ แม้ Supawan Green จะล้มหายตายจาก จะถูกทำลายย่อยยับ แต่คุณจะอยู่รอดได้ ตรงนี้สำคัญนะคะ พูดเรื่องนี้เนี่ย ดิฉันต้องการบอกให้คุณรู้นะคะว่า ตอนนี้นะทุกศาสนาในโลกนี้ไม่มีศาสนาใดที่ปลอดภัย รวมทั้งพุทธศาสนาของเรา ไม่มีศาสนาไหนที่ปลอดภัย ล้วนถูกท้าทายทั้งสิ้น นะคะ ฉะนั้น เป็นไปได้เหลือเกินว่าอ่ะแล้วก็เรียกว่าข่าวที่ออกมาแล้วเนี่ยในอินเทอร์เน็ตมี เขาจะไม่ยอมเชื่ออะไรก็ตามที่มันมากกว่าเนี่ยนะห้าร้อยปี เขาบอกว่าหลักฐานพวกนั้นพระคัมภีร์พวกนั้นเนี่ยถูกทำลายไปหมดแล้ว ฉะนั้นไอ้ที่เรียนเรียนกันเชื่อเชื่อตามเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาใหม่ นะคะ เป็นเรื่องของการล้างสมองอะไรก็ว่าไป แม้หลักฐานทางพุทธศาสนามีความแน่นมากกว่าศาสนาอื่นก็ตาม ทั้งๆที่เก่าแก่กว่าอย่างเช่นเสาอโศก ชื่อเมืองนะเวฬุวันเชตวันนะคะ ราชคฤห์พวกนี้ยังอยู่ทั้งนั้น นะคะ แต่เขาสามารถบอกว่า เรา ทำขึ้นมาได้ในยุคหลัง นะ พระคัมภีร์เนี่ยพุทธศาสนาพวกนี้ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง พระพุทธเจ้าไม่มีจริง เจ้าชายสิทธัตถะไม่มีจริง ตรงนี้ไม่เป็นไร ฟังให้เข้าใจนะคะ ในอนาคตถึงแม้ใครจะมาทำลาย นะ ชื่อเสียงของพระพุทธเจ้า นะ เจ้าชายสิทธัตถะไม่มีจริง พุทธศาสนาไม่มีจริง ถูกกุขึ้นมา ไม่เป็นไร เราเอาฟันธงกันตรงนี้นะคะว่า ใครก็ตาม ที่สามารถ สอนนะคะ เรื่องสติปัฏฐานสี่ เอาสติปัฏฐานสี่เรื่องเดียว นะ ว่าสามารถเนี่ยทำตามเนี่ยนะฐานทั้งสี่ต่างๆ แล้วจะถึงความพ้นทุกข์เนี่ยได้ คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่เจ้าชายสิทธัตถะที่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่เป็นไร แต่ใครก็ตามแหละที่ได้เริ่มต้น ความรู้ในเรื่องสติปัฏฐานสี่จนกระทั่งสามารถส่งทอดลงมา ถึงยุคนี้แล้ว คนคนนั้นจะต้องรู้จริง คนคนนั้นจะต้องรู้จากการทำงาน ของจิตใจมนุษย์ นะคะ ต้องรู้จากการทำงานของจิตใจตนเองก่อน แล้วก็รู้ด้วยว่า นะจะเอาชนะความทุกข์ใจได้อย่างไร จึงได้วางขั้นตอนการฝึกฝนเรื่องสติปัฏฐานสี่ให้กับคนรุ่นหลัง แม้ไม่ใช่เจ้าชายสิทธัตถะที่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตาม ไม่เป็นไร นะคะ ความรู้ในส่วนนี้เนี่ยจะไม่มีทางที่จะถูกลบล้างได้ เพราะท้าทายต่อการพิสูจน์ นี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะที่คุณต้องอธิบายเนี่ยให้ได้ นะคะ ดิฉันใช้เวลาหมดเวลาเนี่ยนะมากมายเนี่ยกับการพยายามคิด หาทางที่จะปกป้องแก่นธรรม ของพุทธศาสนาและหาวิธีการว่าเราจะอธิบายอย่างไร เราจะพูดอย่างไรเนี่ยนะให้คนเนี่ยสามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างง่ายที่สุดเร็วที่สุดนะจะหาวิธีการปฏิบัติอย่างไรที่เขาจะเข้าใจได้ถึงสภาวะนิพพานได้อย่างเร็วที่สุดหายกลุ้มใจหายทุกข์ได้อย่างเร็วที่สุด นี่คือสิ่งที่ดิฉันเนี่ยพยายามทำ นะคะแล้วก็พยายามที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถกลับออกไปสู่สังคม อันนี้แล้วก็อยู่รอดได้ด้วยความรู้ของตัวเอง อันเป็นผลพวงของการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ หรือพาตัวใจกลับบ้าน ตรงนี้สำคัญนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าคุณทำได้เนี่ยเท่ากับพวกเรานะช่วยกันจรรโลงพุทธศาสนา นะคะการจรรโลงพุทธศาสนาเนี่ยนะส่วนสำคัญที่สุดมันมีทั้งเปลือกทั้งกระพี้ทั้งแก่น แต่ถ้าแก่นหายไปแล้วเหลือแต่เปลือกกระพี้มันก็ไปไม่รอด นี่คือส่วนของแก่นธรรมแก่นของพุทธศาสนาซึ่งมัน คนที่สอนเรื่องนี้ก็น้อยงวดลงทุกที นะคะแล้วตามที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้พยายามบอกเราแล้ว ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน อัตตาหิอัตโนนาโถ นะคะอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินทอง นะว่าจะต้องหาหาเงินให้ได้ตอนหนุ่มสาวเยอะๆแล้วเก็บไว้ใช้ตอนแก่ มันแอพพลายกับทุกคนไม่ได้ อย่างที่บอกไปแล้ว คนชนชั้นล่างเนี่ยเขาไม่ เขาทำไม่ได้ คำพูดอันนี้